สวัสดีค่ะกลับมาพบโลกของการดูดวงเย้ เป็นไงบ้างคะเมษาผ่านไปรับลมร้อนแล้วก็เย็นทั่วสงกรานต์มหาสงกรานต์กันแบบมีความสุขกันไหมคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเปิดดวงประจำเดือนพฤษภาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหรือว่ากดหัวใจตรงนี้ก็ได้นะคะ เพิ่มเพื่อนกันไว้ก็ได้นะจ๊ะติดตามกันไว้นะ มีตั้ง 3 ช่องทางให้คุณได้เลือกสรรแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากกันด้วยนะจ๊ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปวาบโลกของการดูดวงแบบถึงพริกถึงขิงหรือว่าแบบอรรถรสนะคะ พี่ซันก็ขออนุญาตฝาก 3 ช่องทางที่คุณจะได้ติดตามเป็นแบบ VVIP และคุณจะไม่พลาดของโลกมูเตลูหรือว่าดวงชะตาของคุณนะคะ ช่องทางแรกนะคะก็เป็นช่องทางแอปสีฟ้าหน้าเพจพี่ซันก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะ ดูดวงกับคเณชาพันล้านอย่าลืมติดตามนะ ช่องทางนี้ก็มีผู้ติดตามมากกว่า 5,500 คน Subscribe แล้วนะคะ แล้วก็ช่องทางที่ 2 มาแรงแซงทางโค้งคือแอปสีดำนะคะ ก็หน้าโปรไฟล์พี่ซันก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้หล่อไหมล่ะ และที่สำคัญนะคะ TikTok นะคะบอกเลยว่าแอปสีดำเนี่ยมีผู้ติดตามมากกว่า 10,000 forever แล้วเย้ ต้องกราบขอบคุณนะคะ ทุกการติดตามหรือว่าทุกการคอมเมนต์ติดหัวใจโคตรน่ารักเลยโคตรทัดใจเลยนะคะ แล้วก็ช่องทางสุดท้ายนะคะ ช่อง ทางที่ 3 นะคะ สามเหลี่ยมแดงนะคะ สามเหลี่ยมแดงนะคะ เข้าไปปุ๊บพิมพ์คำว่าคเณชาพันล้านนะคะ นี้พิมพ์แบบนี้นะคะขึ้นให้แล้วพิมพ์แบบนี้นะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ อาจจะแจ้งเตือนได้ไม่แจ้งเตือนก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ เอาที่ทุกคนเห็นเขาเรียกว่าเห็นชอบนะคะ แค่กดติดตามพี่ซันก็ปลื้มใจแล้วนะคะ ยังไงก็กาฝากด้วยนะคะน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 ะ เราก็จะเข้าสู่โลกของการดูดวง ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพฤหัสบดีว่าดวงชะตาของคุณในพฤษภานี้จะดีแบบไหนนะคะ ใครที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ก็ขอให้คุณนะคะ เพ่งจิตมาที่ไพ่ในมืออาจารย์นะคะ แล้วก็ท่องนะโมตัสสะ3จบไปด้วยกันนะคะ เราจะใช้ไพ่ทั้งหมด 5 ใบเป็นตัวแทนของท่าน ว่าเดือนพฤษภานี้จะเป็นเยี่ยงไรนะคะ พฤหัสใบแรกค่ะ พฤหัส2 3 4 สุดท้าย 5 แป๊บแป๊บก็เดือน 5 แล้วเนาะเร็วเนาะอีก 7 เดือนก็สิ้นปีพอดีแล้วนะคะ มาเปิดกันเลยดีกว่า ดวงเฉพาะกิจดวงเฉพาะกิจดวงแบบรายเดือนดวงแบบรายเดือนพฤษภานี้วันพฤหัสบดีจะเป็นเยี่ยงไรได้แก่พฤหัสเปาะโอ้สีไม้เท้าครอบครัว happy มีความสุขใครเนี่ยรอ baby เนี่ยได้นะจ๊ะ เปาะสี่เหรียญการเงินต้องประหยัดนิดนึงนะคะเปาะอัศวินถือไม้เท้าเดินทางตลอดเวลาอีกแล้วเปาะโอ้หกไม้เท้าภาพรักดีมีคนมาแอบหยอดขนมจีบใส่นะคะสุดท้ายเปาะโอ้ ผู้หญิงรูปหัวราชสีห์นะคะ มา จากไพ่ทั้งหมดทั้งมวลจากไพ่ทั้งหมดทั้งมวลคะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไป5คะแนนจ้า ปอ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  ไม่ใช่ว่าพฤหัสไม่ดีนะแต่ต้องให้5คะแนนก่อนเนื่องจากคนเกิดวันพฤหัสบดีจงจำไว้นะคะเข้าเดือนพฤษภาเมื่อไหร่ปุ๊บจะต้องขยันอดทนแล้วก็ปิดหูปิดปากปิดตานะคะเขาเรียกว่าปิดหูปิดตาปิดปากนะคะอย่าไปสนใจอะไรที่มันเป็นพลังลบเขาอาจจะอบูรินจี้เขาอาจจะมีการแซะมีการเหยียดหยามมีการขิงไม่ต้องไปสนใจมองข้ามไปซะมองข้ามไปซะเพราะไพ่ตัวนี้คือไพ่ของการอดทนและจงจำคำพูดอาจารย์ซันเอาไว้นะคะว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานบางคนอาจจะแซะท่านบางคนอาจจะไม่ชอบท่านบางคนเห็นท่านเฮ้ยขยันเกินไปคิดว่าท่านเอานะไม่ต้องไปสนใจนะคะให้คุณตั้งใจทำเนาะ รวมถึง2 part แรกใครที่เกิดวันพฤหัสบดีและจะมีการในลักษณะของการลงทุนต่างๆนานาถามว่าดีไหมจะต้องบอกว่าดีแต่ไม่ใช่เร็วๆนี้เพราะว่าไพ่ท่านจะเป็นไพ่ของการลงทุนและพยายามอย่างน้อย 3-4 เดือนไปก่อนมันจะค่อยๆปรับและอยู่จุดคุ้มทุนพูดง่ายเหมือนการเล่นว่าวว่าวชักขึ้นครั้งแรกจะขึ้นติดลมบนไหมไม่เราจะต้องพยายามชักไปชักมาและต้องดูกระแสลมด้วยว่ามันสามารถทำได้หรือเปล่าอีกอย่างหนึ่งคนเกิดวันพฤหัสบดีถ้าไม่ได้ลงทุนเกี่ยวกับอะไรก็ตามระวังนิดนึงนะคะในลักษณะของการเงินเพราะการเงินในจุดนี้จะกลายเป็นว่าเอาเงินไปกองเอาเงินไปถมและสุดท้ายมันละลายทรัพย์ท่านตรงนี้ต้องระวังนะคะเขาเรียกว่าพฤหัสนี้พฤษภานี้พฤหัสกับพฤษภานี้จะลงทุนอะไรต้องคิดให้รอบคอบระวังคำว่าติดดอยอาจารย์ฟันตรงและรวมถึงนะคะท่านได้ไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะท่านจะชีพจรไม่อยู่กับที่จะมีเกณฑ์ของการเดินทางมีเกณฑ์ของการที่จะต้องไปดูนะหรือ รถท่านอาจจะมีปัญหา everything เป็นบางอย่างบางตัวทำให้ท่านอาจจะต้องเอารถไปเข้าศูนย์หรือว่าท่านอาจจะไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันรถตรงนี้ก็เป็นได้นะคะต้องบอกก่อนเนาะ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่อาจารย์บอกไปตั้งแต่ครั้งต้นเลยว่าพฤหัสจ๋ามีโอกาสต้องไปตัดผมนิดนึงนะจ๊ะหรือเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใหม่ๆหรือใครที่ทำคอนเทนต์แบบเดิมๆคุณจะต้องเปลี่ยนแล้วหรือค้าขายแบบเดิมๆก็บอกเราไงว่าจะมีการโยกย้ายสินค้าหรือว่ามีการโปรโมทสินค้าใหม่ตรงนี้เดิมๆอยู่แล้ว ท่านจะต้องมีการปรับเปลี่ยนโปรไฟล์โหงวเฮ้งใหม่ และจะดีมากๆ เพราะพฤษภาเป็นช่วงของณเมตตามหานิยม เป็นช่วงของใครๆก็จะมาให้ท่านช่วยเหลือเกื้อกูล แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น 70% มาหวังผลอีก 30% เป็นมิตรที่ดีนะคะ แต่ถามว่าดีไหมก็ถือว่าดีอยู่ รวมถึงนะคะ ใครที่ได้ไพ่สี่ไม้เท้าในเดือนพฤษภานี้ คนเกิดวันพฤหัสบดีจ๋า 1 ถ้าใครรอเกี่ยวกับเรื่องการมีเบบีได้แน่นอนฟันตรง 2 ใครที่รอคอยเกี่ยวกับเรื่องการทุเลาของคุณในบ้านว่าเอ้ยอาการเจ็บป่วยจะหายไหมตอบได้เลยว่าหายฟันตรง 3 ใครที่กำลังจะปลดหนี้ปลดสินหรือว่ากำลังจะมีเรื่องดีต่อใจคนในบ้านตอบได้เลยนะคะ ว่ามีแน่นอนเพราะไพ่ตัวนี้คือไพ่ฉลองฉลองภายในบ้านฟันตรง ส่วน signature ในการทำบุญก็บอกแล้วว่าเงินอาจจะไม่ค่อยดี อาจจะไม่ค่อยรับทรัพย์เท่าไหร่นะคะ ก็ไปไหว้เศรษฐีนวโกฏองค์พระอุปคุตองค์ปู่ย่านาคราช พระแม่ลักษมี พระนารายณ์บาเลฮิม หรือว่าหลวงพ่อรวยก็สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้เงิน หรือว่าช่วยให้เรื่องการเงินเราดีขึ้นนะคะ แต่ถ้าใครเอ่ยมาบอกอาจารย์หนูไม่ได้มีเวลาขนาดนั้น ก็ไปทำบุญเกี่ยวกับคำว่าชำระหนี้ส่ง5บาท10บาทคุณทำได้หมด แต่ต้องทำด้วยหัวใจที่แท้ทรูนะคะ และดวงชะตาคุณจะรวยรับทรัพย์เปิดทรัพย์เปิดฤกษ์ในดวง ในเดือนพฤษภา ก็ขออนุญาตไปกันก่อนนะคะ ก็ขอให้คนเกิดวันพฤหัส enjoy นะคะ แล้วก็มีสติในการรับชมรับฟัง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ วันนี้ก็ไปกันก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย